เป็นปั๊มลอยน้ำพลังงานแสงอาทิตย์
ครับผม
มันเป็นยังไงครับ
อ่า
สู้เสียงนู้นได้ดังๆหน่อย
<laughs> อ่าเป็นปั๊มนี้ครับที่เอาไปใช้ในพวกงานเกษตรครับ
อืม
พวกแปลงเกษตรที่แบบว่าไม่ใหญ่มากครับแบบ
อ่า
ใช้รดน้ำ
เอาพูดไปอยู่ใกล้ๆลำโพงอ่ะ
รดน้ำผัก
ฮะ
แล้วก็สามารถเอาไปต่อกับพวกสปริงเกอร์พวกอะไรที่แบบว่าอยู่บนที่แบบว่าไม่สามารถลากดีไปได้ครับ
อ๋อก็คือตอนนี้เรากำลังทำไอเนี้ยลอยน้ำได้
ใช่ครับ
อ่าเป็นปั๊ม
ใช่ครับ
เพราะปกติปั๊มมันจะหนักจมน้ำ
ใช่ครับ
อ่านี่ทำให้เราได้อ่ายังไงแล้วมีส่วนประกอบอะไรบ้างนี่ที่ต้องรู้จักมัน
อ่ามีแผงโซลาร์เซลล์ครับ
นี่ก็คือมีแผงโซลาร์เซลล์ครับ
อ่าแผงโซลาร์เซลล์หนึ่งอันอ่า
ก็ท่อ พี วี ซี ครับสองขนาด
ท่อ พี วี ซี เอาไว้ทำอะไรท่อ พี วี ซี
อ่าไปไว้อ่า
เป็นเหมือนทุ่นนะครับให้เพื่อแบบช่วยพยุง
ศูนย์
ลอยน้ำ
นะครับ
ถ่วงครับไม่ให้มันล้ม
อ๋อเป็นแบบให้มัน
ศูนย์อาใช่ไม่ให้มันโคลงเคงใช่
อ่าอ่ามาให้คุณเคอ่าโอเค
แล้วก็ถังขนาดยี่สิบยี่สิบลิตรครับ
ยี่สิบลิตร
สองลูก
สองลูกครับ
สองลูกอ่านี่หนึ่งสอง
ห้าหลังใช่ แล้วก็ปั๊มครับ
ปั๊มไหนมีลักษณะยังไงปั๊มอ๋อแบบนี้
อ่าปั๊มเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ
อ่าปั๊มน้ำอ่าโอเค หมดยังที่ต้องรู้อันนี้อันนี้กล่องอะไรครับ
อันนี้กล้องแผงวงจรครับ
เดี๋ยวมีอธิบายได้มีอะไรบ้างควบคุมอะไรบ้างเนี่ย
มีอ่าควบคุมแบบสองระบบครับแบบ manual แล้วก็แบบรีโมทไร้สายครับ
อ๋อนี่ตัวนี้อ่าอันนี้แบบ
ใช่ครับผม
manual ใช่ไหมตัวนี้
ใช่ครับ
และแบบ manual ก็มีมีการทำงานให้ดูด้วยครับจับใส่
อ่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงอ่ะจัดให้ดีก่อนใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวน้ำกระชอก
ครับผม อันนี้คือแบบ manual ครับ
อันนี้คือเราชาร์จแบตเต็มแล้ว จากพลังงานแสงอาทิตย์มา
ใช่ครับ
อ่า
น้ำก็จะแรงประมาณนี้เลยครับ
แล้วก็อันนี้คืออินเวอร์เตอร์ปรับความแรงได้ครับ
ปรับยังไง ปรับความแรงของน้ำ
ใช่
ที่ออกมา
อันนี้แบต
อ๋อ
เนี่ยต้องรอมันหน่อย
แบตออนละ
อ่าโอเคพอพอได้แล้วอ่าโอเค อันนี้อันนี้
แล้วก็อีกระบบหนึ่งก็คือ
อ่า
ระบบรีโมทไร้สายครับ
อ่ากดรีโมทปุ๊บโอ้โหรีโมทนี่แรง
แรงครับ
รีโมทนี่คือปรับได้ไหมว่าเบาแรงอะไรเนี่ย
ไม่ได้ครับ
อันนี้คือไม่จำเป็นต้องแบบปรับครับเพราะว่าที่เป็นรีโมทก็คือเผื่อว่ามันไหลออกไปกลางน้ำครับ
อ่า อ๋อโอเคไกลเกยอะไร
ใช่
ครับผม
ได้
รีโมทที่สั่งการได้ประมาณ ห้าเมตรครับ
ระยะที่ดีที่สุดคือห้าเมตรครับ
ห้าเมตร
ใช่ครับแต่ว่า ไกลพนันได้ไหมได้ครับประมาณสิบเมตรไกลสูงสุดครับไกล
อ่ะอาจจะสัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีแล้ว
ใช่
ครับผม
อ่า
แต่ระยะห้าเมตรนี่คือว่าติดแน่นอนครับ
อ่า
ใช้ได้ดีเลย
อันนั้นอันนั้นเป็นเอาอันนี้ไปใช้จริงมาแล้ว
ใช่ครับ
เห็นมั้งเปล่าอันนี้ ไม่ไม่ค่อยเห็นแต่ว่าอันนี้อันนี้เนี่ย
แต่ว่าระบบมันร้อนมันก็เป็นอย่างนี้
ไม่แหละครับมันร้อนอันนี้เครื่องร้อน
อ๋อก็คือไปลอยน้ำ ก็คืออันนี้เหมาะกับพวกชาวสวนที่มีร่องร่องสวนอะไรพวกนี้
ใช่ใช่ครับพวกปลูกผักปลูกอะไรเงี้ยครับใช้ได้ดีเลยครับ
อ่า อืม ไม่แล้วที่ครูเห็นขายใน Lazada อะไรมันเป็นไงมันมันต่างของเรามันดีกว่าเขาไง ใน Lazada มันจะเป็น แต่ว่าเป็นท่อใหญ่นะ เคยเห็นป่ะเอางี้ดีป่ะ
อ๋อแบบเป็นแบบนี้ได้ไหมครับที่เข้าไว้กลางน้ำเลย
แต่มามันจะเล็กเป็นรูปเรือ เป็นรูปเรืออะไรแล้วก็วิ่งวิ่งแล้วเนี่ยแล้วคนคนถือก็วิ่งเดินแบบเรานี่แหละเดินคู่กันไป
อ๋อ
ไม่เป็นไรก็ลองดูก็อาจจะคนละเป้าหมาย
ไอ้แต่ผมมันจุดเด่นมันคือไอ้นี่ครับศูนย์ถ่วง
เรือมันเป็นไง
มันว่า ไอ้ศูนย์ถ่วงของเรานี่มันสามารถปรับได้ครับว่า สมมติน้ำลึกเราก็ปรับให้มันไอ้นี่ได้ไม่ให้แบบว่ามันล้มเลย
อ๋อ อ่าคือนั่นนะมันเป็นแค่รูปเรือ
ใช่
อ่าแต่เนี่ยของเรามันปรับได้
ใช่
มันดียังไงมันคือการ ล้มล่ะหรือว่าไง
ใช่ครับอย่างน้อยอย่างน้อยน้ำมันก็ไม่โคลงเคงครับ
อ่าไม่โอเค
มันมัน มันกันมันกันน้ำไม่ให้น้ำเข้านี่ได้อะ
หมายถึงว่ากันยังไงนะมันกัน
กันว่าไม่ให้มัน ถ้าเป็นรุ่นอื่นแบบว่าโคลงเคงนิดหน่อยน้ำอาจจะกระชอกเงี้ยครับไปโดนตัวนี้ได้ครับ
อ่าฮะ อืม
แต่ถ้าเป็นรุ่นเรานี่มันแบบว่ามันไม่โคลงเคงนะครับอย่างงี้
ก็อาจจะเป็นทางเลือกนะอ่าแล้วอันนี้
ใช่เป็นทางเลือกได้
อ่าเราคิดราคายังไงเราถ้ามีคนสนใจว่าเอาไปซื้อไปใช้ในสวนอ่ะ
อันนี้ราคาที่ผมผมทำมันต้นทุนนะครับมันสองพันห้าแต่ถ้ารวมค่าแรงด้วยอะไรด้วยถ้าจะขายจริงก็สามพันครับ
ต้น
สามพันนะ
ใช่ครับ
ก็ขายอย่าให้แพงมากเพราะว่าชาวสวนจะได้ไปใช้ได้จริงนะ
ใช่ครับ
เราอยู่แผนกอะไรสองคนเนี่ย
อันนี้อยู่ไฟฟ้ากำลังครับ
ไฟฟ้ากำลังครับ
อ่าวิทยาลัย
กายอาชีพครับ
อาชีพสว่าง
อาชีพอะไรนะ
กายอาชีพอัมพวาครับ
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ